Hey you stop run Hey you stop run stop run Hey you stop run stop run เร็วๆ stop run
stop ลั่นกูยังไม่ได้ยิงปืนเลยมันจะลั่นได้ไง
บอก run
ลั่น
stop run run
นี่การกระโดดจากเชือก
stop run stop run
แล้วดูการวิ่งเร็วปะล่ะ โอ้ย ตาแก่แล้วไม่ทันผม
เฮ้ยรอก่อนเฮ้ยรอก่อน เฮ้ยเชี่ย
จะเดิน
ไม่วิ่งไม่เร็วเร็ว
เล่นน้ำแต่เมื่อลูกเจ้ามาวิ่งตุยกู
ยาละไนกะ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 
มึงตามไม่ได้
ยาละไนกะ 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 ยาละไนกะ
รู้จักบัวขาว
ยาละไนกะ
ถังเหม็งเลย
ยาละไนกะ ยาละไนกะ ยาละไนกะ
ทำไมมึงวิ่ง
ยาละไนกะ
การวิ่งมึงต้องวิ่ง
ยาละไนกะ ยาละไนกะ เอาละครับตอนนี้นะผมกำลังขับรถขึ้นมาบนจุดสุดอ่ะ
ผมกับท่านกำลัง
ผมกำลังขับรถขึ้นมาบนจุดสุดยอดนะครับตอนนี้ผมกำลังจะขับไปแล้ว
รู้ว่าผมขับ
กำลังจะเสร็จแล้วครับกำลังจะเสร็จแล้วเสร็จแล้วอ๋อ
ใช่
เออเอ้ยอย่างนี้มันต้องไปแบบ professional
ไอ้ข้างล่างสุดดิ
เออมึงรอดูกูนะเว้ย รอดูเดี๋ยวรอดูดีๆเว้ยเดี๋ยวโมเครื่องก่อน อ๋อโมเครื่องนี่คือแบบ ไปพูดให้เขาฟังครับแล้วเขาไม่เชื่อ อ๋อ สูงจิบหายเลย ไอ้เหี้ย
ปอน
กูจะเอาแบบให้ตลกตลกเอ้ยไม่เป็นไรเว้ยเข้าท่อนี้ก็ได้ท่อสเลนเดอร์ท็อปปี้
ปอน
โว้โว้เชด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  ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนกับกูเล่น Garry's Mod pop-up เลยเฮ้ยมึงแน่จริงหากูให้เจอเด้
กูเล่นมาอุ้ยปอน item แรง
เอ้ยเอ้ยมีเดียมแล้วเฮ้ยเอ้ยเอางี้ดีกว่ากูเป็นคนซ่อนแอบ ลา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 ไอ้เหี้ยมันไปไม่ได้ ไอ้เหี้ยมันไปได้แต่ทางบน เอ้ยไม่ได้แดกกูหรอก ผิวผิวผิว อ้าว
ปอนมึงดู
เออ
อ้าวไม่ใช่ เอารถใหม่ก่อน
อู้อ้าวไอ้เหี้ย
ปื
ไอ้เหี้ยก็เหมือนกูอ่ะ
ปอนเราไปแวนข้างบนกันดีกว่าปะ
ไปดิไปไปดิไป
บอยไปเลย
เอ้ยมันขึ้นยากนะเว้ย
ขึ้นยาก
ขึ้นยากนี่คือแบบ ท่าหมา ท่าหมาท่าจิงโจ้ท่าปลา
มันท่ายากโอ้ยปอนติดเลยตัด
ไหนก็ตัวอะไรก็ตัวอะไร ไอ้เหี้ยกูว่าติดไอ้ตา ไอ้เหี้ยนี่มันเนียน
ติดในตัดปะบอล
เออติดเอาไอ้เหี้ยกูไปไหนของกูเนี่ย
อย่าลืม
เคยดูพระเอก MV ไหมครับพระเอก MV นะครับเวลาพระเอกหนังครับเวลามันแบบ มันขี่มอไซค์ครับแล้วมันจะทะลุกระจกครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู
ไม่ดูครับ
โอ้ไปแล้วว่ะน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 ะ
เพราะเดี๋ยวกูขี่รถในตำนานไปหา
เฮ้ย อิชิ นี่ครับอ้าว
คิดฉึกนี่เหมือนหมู
ขาดแมวเอาใหม่